เรเลนด้เลือตอเวเลเลยตมกด้วยเลนถวาเน่ดิาปายาอกินขี้อะเออยังไปไปมั้ยนี่ไปไปดิเวเลนได้

เราชามันะอว่าตาเล่มี้ตาขยามอยไรเจ้าเดี๋ยช้ขาเดี๋ยวโบกนี่ยินะเอเขรอาเราจะที่เราเอคุยกันดิบ้านเนานี่เนาะปบูเลยงไมอ่าลยว้ามือหาลอยใจคืออยู่ว้ามาหมดทุคือตากูชารมาเป

thôi được một lọ mà mà cái tờ gì à mình đi ba này mình làm mưa đi kéo rồi cái <laughs> ba bàn này cái gì đi phần này rồi bộ khí bộ được ở dưới rã không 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 เอาควเลยมมือรอนที่ดอกมิง่มดจอผดทอดะเก่เอาดีเวติดดีอ่ะมีตังหาเนี่ยพอดวี้มวอละดพันไหนอ่ะเลยนชอีเดีันในโบยาอู่แต่มึงเขาดร์ช่ันเลยยาตู่อแต่ตาลานแลโบติตาลาลีบาร์่ิเนี่ยนะยาอู่ได้ไปบ้า อ่อหดูเน <laughs> okay okay, okay ี่ยนะบุญโอเคแล้วเวยวันน่ะครัวจ้ะเออแล้วคิด่บอบตนน่ะครับอ่ะเดีมีนี่โอเคแล้วเลยแม่เชียวแมมาชยันเยอะฮัลโหลฮัลหลอคอเอเ

ไอชิโนโมโต้นี่คือเนี่ยมเ้าเนี่ย้ามาลดีอ่ะทำไมว่าช่วงมดาเกียววะ้ามาลนดี่ไม่ก็นห้อ้หอหน้าที่ก็ต่อจะริ่มุนนนี่หมอจัตมุนในน้องบสเลยผมมาแล้บ่ปีนีน้อบอละอตีอาบุยันเลยบุญยันเฮ้ยนวิ่งมเม่ป้าเดือว่งรอที่คนเนอ่วิ่งมีม nghe <laughs> lăm ừ. đi hết món quá khỏi nắng cao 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 khỏi nắng lên khỏi nắng cao khỏi nắng cao khỏi nắng